น้ำต้มพลังใบจ้า น้ำต้มพลังใบตาตาอยากดีดไหมตาดูง่วงๆเหมือนไม่มีแรงเลย รับน้ำต้มพลังใบสักขวดไหม
เฮ้ยหมวยเอาใบกระท่อมมาต้มขายแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมจะไม่ได้ พลังใบอะเป็นพืชเสรีแล้ว
เท่าที่ตารู้มันไม่ได้นะมาขายอย่างเงี้ยหมวยขออนุญาตหรือยัง
หมวยเห็นเขาต้มขายกันทั่วบ้านทั่วเมือง ไม่เห็นจะต้องขออนุญาตใครเลย
เฮ้ยหมวยมันผิดกฎหมายนะเช็คดีๆไม่เชื่อถามพี่แชมป์ดูสิพี่แชมป์พี่แชมป์มานี่หน่อยลูก
ครับแม่อะไรครับ
สิพี่หมวยเนี่ยต้มพลังใบขายไม่ได้รับอนุญาตแม่บอกว่าผิดกฎหมายก็ไม่เชื่อ
ถ้าเป็นใบหรือเมล็ดต้มทานเองได้ไม่เป็นไร ถ้าทำขายต้องขออนุญาตนะครับ ไม่งั้นผิดกฎหมายจริงๆครับ
ผิดยังไงผิดยังไง
ผู้ใดผลิตเพื่อจำหน่ายน้ำต้มชากระท่อมต้องขออนุญาตตามพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพร หากฝ่าฝืนมีโทษหนักจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 300,000 หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
พี่ก็เข้าใจว่าพลังใบอ่ะมันเป็นเสรีแล้วทำไมเห็นเขาขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองไม่เห็นเป็นไรเลย
อย่างที่ผมบอกแหละครับ ถ้าต้มทานเองก็ไม่เป็นไร แต่หากเป็นทำเพื่อจำหน่ายหรือเพื่อการค้าต้องขออนุญาตเท่านั้นนะครับ
ถ้าไม่อยากมีปัญหาภายหลังหมวยก็ทำให้ถูกต้องก็แค่นั้น
อันเนี้ยยังไม่ขออนุญาตจำหน่ายไม่ได้ถ้างั้นกินเองเลยแล้วกัน
เฮ้ยหมวยเบาได้จัง
โอ๊ยบีบ
กฎหมายใกล้ตัว ดูไว้อุ่นใจใช้ไปได้ประโยชน์นะครับ
พี่แชมป์ครับผมปรึกษาหน่อยครับ
ว่าไงครับฟัง
ปาดเบาะรถผิดไหมครับ
อ๋อปาดเบาะรถไม่ผิดนะครับ ถ้าเกิดเรามีรถมอเตอร์ไซค์แบบเนี้ย แล้วมอเตอร์ไซค์บางรุ่นเบาะหนา ความสูงเราไม่ถึง เราสามารถปาดเบาะให้รถเตี้ยลงได้ครับ เพื่อให้ปลอดภัยต่อการขับขี่นะครับ เพราะบางทีขาเราอาจจะสั้นเกินไป เราสามารถปาดเบาะให้ต่ำลงได้ ไม่ผิดนะครับ
ผมหมายถึงไปปาดเบาะคนอื่นนะครับ
ฮะ ไปปาดเบาะคนอื่นก็ผิดเลยสิ เขาฟ้างนี่ตั้งใจมาปั่นใช่ไหมเนี่ยขามันสั่นจะเตะใครสักคนจะผิดกฎหมายไหมเนี่ยใจเย็นลูกพ่อใจเย็น
เฮ้ยหมวยทำอะไรอ่ะ
ก็หมั่นไส้พี่เสือสิแหมแหมเจ้าชู้ไปวันๆยังกล้ามาสมัครเป็นนายกอีก
นายกอะไรอ่ะ
ก็นายกสมาคมพ่อบ้านใจกล้านะสิหมวยไม่ชอบหน้าเขาเลยเนี่ยหน้าหมั่นไส้เนี่ยก็เลยมาเติมศิลปะบนป้ายให้ซะเลย <laughs> ตลกไหมตา
เฮ้ยหมวยทำแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ยมันเป็นป้ายหาเสียงของเขาเราไม่มีสิทธิ์ไปทำแบบนั้นมันผิดกฎหมายนะเนี่ย
แค่วาดรูปที่ป้ายเนี่ยมันผิดกฎหมายด้วยเหรอ
มันผิดกฎหมายจริงๆหมวยไม่เชื่อถามพี่แชมป์ดูสิพี่แชมป์พี่แชมป์มานี่หน่อยลูก พี่แชมป์พี่แชมป์พี่หมวยวาดภาพระบายสีบนป้ายหาเสียงแบบนี้แม่บอกว่าผิดกฎหมายพี่หมวยก็ไม่เชื่อ
หน่วยครับทำแบบนี้ไม่ได้นะครับมันผิดกฎหมายจริงๆ
ผิดยังไงผิดยังไง
ผู้ใดทำให้เสื่อมค่าซึ่งทรัพย์ของผู้อื่นเป็นความผิดอาญาฐานทำให้เสียทรัพย์
หมวยแค่วาดรูประบายสีเฉยๆไม่ได้กรีดป้ายไม่ได้เจาะป้ายหมวยไม่ได้ทำลายป้ายสักหน่อย
การทำให้สภาพป้ายเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเสื่อมค่าหรือทำลายก็ผิดกฎหมายเหมือนกันทั้งหมดครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแถมพี่หมวยยังต้องชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่งด้วยนะครับ
คืออะไรอีกล่ะ
ก็จากค่าป้ายที่พี่หมวยทำให้เสียหายไปไงครับและอาจจะรวมถึงค่าแรงและค่าใช้จ่ายอื่นๆในการติดตั้งป้ายด้วยครับ
หมวยไม่ชอบเขาก็แค่ไม่เลือกเขาแค่นั้นอย่าไปทำลายป้ายหาเสียงเขาแบบนี้
กฎหมายใกล้ตัวรู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
ที่บอกให้เลือกพักผ่อนไง
ก็หนูจะเลือกพรรคพวกไง
พักผ่อนนโยบายดีกว่าทุกอย่าง
พรรคพวกเป็นของคนรุ่นใหม่นโยบายทันสมัยกว่าด้วยไม่เหมือนพรรคผ่อนหรอก หัวโบราณชัดๆ
ไม่มีประสบการณ์ทำงานเป็นเหรอพักผ่อนดีกว่า
หาพวกดีกว่า
พักผ่อนดีกว่า
อ้าวน้องอลิสเป็นไร
พ่อกับแม่หนูเถียงกันลั่นบ้านเลยค่ะ น้องอลินห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง
พักผ่อนดีกว่า
ป้าท่อบอกว่าพักพวกดีกว่าวันนี้หาข้าวกินเองเลยคืนนี้ไม่ต้องมานอนกอดหมวยไปนอนนอกบ้านเลย
งั้นพี่ไปนอนบ้านน้องเกดน้องนุ่นน้องโบก็ได้
อยากลองดีใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เสือหมวยใจเย็นๆ
ฮะ
เราเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยนะครับเรามีสิทธิ์เลือกตั้ง1สิทธิ์1เสียงเท่าเทียมกันครับ
ไม่มีเสียงใครใหญ่กว่าใครนะคะ
รักใครชอบใครวันที่ 14 นี้ก็อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะครับอย่ามาปล่อยพลังใส่คนในบ้านเราควรเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันนะครับไปทำตามกติกา
ตาเองก็เบื่อเลือกตั้งเหมือนกันนี่ก็ว่าจะไม่ไปใช้สิทธินะสายกลางไม่รู้จะเลือกใครดี
แม่ครับนี่มาประเทศแล้วนะไม่ยอมไปใช้สิทธิ์ก็จะมีคนอื่นไปเลือกมาให้แม่ระหว่างที่แม่เลือกเองกับให้คนอื่นเลือกให้
เออรู้แล้วแม่ไปเลือกตั้งก็ได้
พ่อกับแม่ก็เหมือนกันนะคะ โอเคไหมคะ
โอเคก็ได้
โอเคก็ได้
แล้วน้องอลิสครับเลือกพรรคไหนเลือกพรรคพี่แชมป์ไหมครับ
แล้วพี่แชมป์พักอะไรคะ
พรรคนี้พี่โสด
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
พรรคนี้พี่โสด
พี่แชมป์พี่แชมป์น้องอลิสมีเรื่องปรึกษาค่ะ
อ้าวน้องอลิสว่าไงครับ
ถ้าโดนด่าในเกมจะฟ้องร้องได้ไหมคะพี่แชมป์ มีคนหาว่าน้องอลิสเล่นเกมกากทำให้ทีมแพ้
เฮ้ยเมื่อก่อนพี่แชมป์ก็โดนบ่อยน้องอลิสเข้ามาคุยข้างในก่อนครับต้องดูว่ามีบุคคลที่3อยู่ในห้องแชทนั้นด้วยไหมและบุคคลที่3ได้อ่านแชทในเกมนั้นด้วยหรือถ้าด่าผ่านหูฟังเนี่ยแล้วเขาพูดด่าให้เพื่อนในกิลด์เดียวกันได้ยินด้วยแล้วน้องอลิสได้อัดวิดีโอไว้เป็นหลักฐานไหม
น้องอลิสอัดวิดีโอไว้แล้วค่ะ
น้องอลิสสามารถนำหลักฐานเหล่านี้ไปฟ้องได้เลยครับข้อหาหมิ่นประมาทคดีอาญาเลยนะครับมีโทษทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับงั้นให้พี่แชมป์จัดการเรื่องฟ้องร้องให้น้องอลิสไหมครับพี่แชมป์เต็มใจช่วย
ขอบคุณมากค่ะพี่แชมป์
ถึงจะไม่ใช่เรื่องกฎหมายก็ปรึกษาพี่แชมป์ได้ทุกเรื่องเลยนะครับ
君の虜になってしまえばきっと
กฎหมายใกล้ตัวรู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
するのも。
สวัสดีครับผมมาหาคุณนิตาครับ
ฉันชื่อนิตาเองค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมมาทวงหนี้คุณนิตานี่แหละครับ
ฮะมาทวงหนี้ฉัน ฉันไม่ได้เป็นหนี้ใครนะคะ
ก็คุณนิตาไปค้ำประกันให้ป้าศรีไงครับก็บังเอิญว่าป้าศรีขาดส่งค่างวดรถเกิน6 เดือนแล้วครับผมก็ต้องมาทวงกับคนค้ำประกันนี่ไงครับ
แต่ฉันเป็นแค่คนค้ำประกันนะฉันไม่ใช่เจ้าของรถรถฉันก็ไม่เคยได้ขับเลยนะคะ
ก็นั่นแหละครับถ้าคนขับไม่จ่ายคนค้ำประกันก็ต้องจ่ายหนี้แทนแหละครับ
แต่ฉันไม่ใช่คนก่อหนี้เองนะคะทำไมฉันต้องจ่าย
คุณเป็นคนค้ำประกันยังไงคุณก็ต้องจ่าย
ฉันไม่จ่าย
คุณต้องจ่าย
ไม่ยังไงฉันก็ไม่จ่ายพี่แชมป์ช่วยแม่ด้วยตรงนี้หน่อยลูก
เกิดอะไรขึ้นครับ
พี่แชมป์แม่ไปประกันรถให้ป้าศรีอะแล้วป้าศรีไม่ยอมจ่ายตอนนี้พารถหนีไปแล้วแล้วเจ้าหนี้ก็มาทวงหนี้กับแม่เฉยเลยอะ
แม่ครับการค้ำประกันคือบุคคลที่เอาประกันแก่เจ้าหนี้ในกรณีลูกหนี้ไม่ชำระผู้ค้ำประกันจะชำระหนี้แทน
นั่นไงเห็นไหมคุณนิตาจ่ายมาเลยจ่ายมาเลยห้ามเบี้ยวถ้าไม่อยากมีเรื่อง
แต่มีกฎหมายแก้ไขใหม่ล่าสุดตามพรบกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กรณีลูกหนี้ผิดนัดชำระเจ้าหนี้ต้องมีจดหมายแจ้งไปยังผู้ค้ำประกันภายใน60วันว่าลูกหนี้ผิดนัดชำระคุณมีจดหมายมาแจ้งแม่ตาหรือยังครับ
ยังเลยพี่แชมป์ยังไม่เคยส่งจดหมายมาเลย
ก็ผมมาทวงด้วยตัวเองแล้วนี่ไงไม่ต้องมีจดหมายหรอก
แบบนี้ทำไม่ได้นะครับกฎหมายใหม่คุ้มครองผู้ค้ำประกันเหมือนกันครับคุณต้องไปทวงหนี้กับลูกหนี้หลักก่อนนะครับแล้วถ้าไม่ได้ค่อยทำหนังสือแจ้งมา
พี่แชมป์แม่ไม่ได้เป็นคนสร้างหนี้อ่ะแม่ไม่จ่ายได้ไหมอ่ะ
แม่ครับการค้ำประกันเนี่ยถ้าลูกหนี้ไม่จ่ายคนค้ำประกันก็ต้องเป็นคนจ่ายแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปค้ำประกันให้ใครเด็ดขาดนะครับ
รู้แล้วเข็ดแล้ว
กฎหมายใกล้ตัวรู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
โอ้ยทนไม่ไหวแล้วนะ โอ๊ยพี่เสือเมื่อไหร่จะหยุดเบิ้ลสักทีเสียงดังมากหนวกหูมาก
พี่บรรลุพี่แล้วไม่เกี่ยวอะไรน้องตา
มันหนวกหูเสียงดังจะนอนก็ไม่ได้นอนจะดูละครก็ไม่ได้อะ
จะดูละครก็ดูไปสิใครไปห้ามน้องตาล่ะ
ก็พี่เสือเบิ้ลรถเสียงดังตะหนวกหูปวดหัวมากเลยอะวันหยุดจะนอนพักผ่อนก็ไม่ได้
พี่จะเบิ้ลใครจะทำไม
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะแต่บอกให้หยุด
นี่มันบ้านพี่รถก็รถของพี่มันเกี่ยวอะไรกับน้องตา
แบบนี้เดี๋ยวตาจะไปแจ้งความว่าพี่เสือทำเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้าน
พี่ไม่ผิด
พี่อะผิด
ไม่ผิด
แบบนี้ผิดนะครับพี่เสือ ถ้าทำเสียงดังนานๆที ก็แค่บอกกล่าว ขออนุญาตแจ้งเพื่อนบ้านตามมารยาท แต่ถ้าเบิ้ลรถเสียงดังบ่อยๆ สม่ำเสมอ หรือมีปาร์ตี้แล้วทำเสียงดังบ่อยๆ ไม่เกรงใจเพื่อนบ้าน ผู้ใดส่งเสียง หรือทำให้เกิดเสียง หรือกระทำอื้ออึง โดยไม่มีเหตุอันควร จนทำให้ประชาชนตกใจหรือเดือดร้อน ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ
กับพี่ชอบเบิ้ลน่ะ
แต่ถ้ามีการข่มเหงรังแกก็ปรับไม่เกิน 5,000 บาทครับ
ถ้านานๆทีก็พอเข้าใจนะพี่แต่นี่บ่อยเกินมันไม่ไหว
กับพี่ชอบเบิ้ลน่ะ
กฎหมายใกล้ตัว รู้ไว้อุ่นใจ
แชร์ไปได้ประโยชน์นะคะ โอ๊ย เปียกหมดเลยอะ
อุ๊ย sorry No manner ไม่มีมารยาท
คุณน่ะสิไม่มีมารยาทชนชั้นน้ำหกเปียกเลยเทอะไปหมดแล้วเนี่ยแล้วยังมาหาว่าฉันไม่มีมารยาทอีก
ก็ฉันพูด sorry แล้วไง เธอไม่ตอบอะไรกลับมา ไม่มีมารยาทผู้ดีซะเลย
นี่มันจะเกินไปแล้วนะพี่แชมป์เรียนกฎหมายอะแบบนี้เราสามารถฟ้องในฐานดูหมิ่นซึ่งหน้าได้ไหมลูก
แม่ครับใจเย็นครับแม่คำว่าไม่มีมารยาทเป็นคำดูถูกเหยียดหยามก็จริงครับ แล้วยิ่งมาพูดต่อหน้าเนี่ยมันผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้าได้ครับ ซึ่งกฎหมายจะคุ้มครองผู้ที่เสียหาย หมายถึงคนที่โดนด่าอยู่ฝ่ายเดียวครับ ไม่ได้คุ้มครองกันด่ากันไปกันมา เพราะแบบนี้มันคือเหตุทะเลาะวิวาทครับ เพราะฉะนั้นโดนด่าเมื่อไหร่แม่ท่องไว้พุทโธพุทโธ
พุทโธพุทโธโอ้ยจะไม่ไหว
อ่ะแม่กินน้ำส้มแล้วข่มใจไว้นึกถึงนางเอกไว้แม่นางเอกนางเอก
ไปเธอไปจงไปไปสักไปให้ไกล
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยครับขโมยขโมยขโมย
เฮ้ยนายขึ้นเอาอีกแล้วนะไปขโมยอะไรของคุณเขา
ก็ขโมยป้ายหาเสียงผมมาดิผมติดป้ายเยอะแยะตลอดแนวถนนเลยเนี่ย ผมว่าแล้วมันหายไปไหนหมดวันนี้เลยแอบมาดูเนี่ยเจอขโมยเลยจับได้ขนาดคาเขาเลยเนี่ย
อ้าวพี่ไมเคิลขโมยป้ายหาเสียงของพี่เสือเขาทำไมเนี่ย
พี่เสือสมัครอะไรคะเนี่ย
ผมก็สมัครนายกอะสิ
ฮะ
ฮะ
นายกเลยเหรอ
นายกเลยเหรอ
ก็ใช่อะดินายกสมาคมพ่อบ้านใจกล้า
ฮะ
ฮะ
พรรคผ่อนเนี่ยเป็นคู่แข่งกับพรรคลูกพี่ผมลูกพี่ผมอะพรรคขั้วผมไม่ปลื้มเกะกะลูกตาผมอยากให้ลูกพี่ผมชนะก็เลยมาปลดป้ายพี่เสือไปทิ้งเนี่ย
พี่ไมเคิลทำแบบนี้มันผิดฐานลักทรัพย์นะครับผู้ใดเอาทรัพย์ผู้อื่นไปโดยทุจริตผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ในเวลากลางวันแบบนี้มีโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน60,000หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
โอ้พี่เสือครับผมคืนให้ครับเอาไปเลยไปเลยและอย่าลืมเลือกผมด้วยนะน้องตากับพี่แชมป์ด้วยนโยบายสร้างปัญหาต่อต่อปัญหาใหม่จ่ายไม่ถึงพึ่งยากหาตัวลำบากแต่อยากเป็นนายกสมาคมพ่อบ้านใจกล้าเลือกผมเสือสั่งฟ้าสังกัดพรรคผ่อนนะครับ
โอ้ยทั้งชื่อพรรคทั้งนโยบายพรรคเลือกดีไหมทุกคน
ขนของลงจากรถเรียบร้อย ผมขอตัวกลับก่อนนะครับผู้โดยสาร
เดี๋ยวสิครับพี่เงินทอนละครับค่าโดยสาร135ผมให้ไป150พี่ก็ต้องทอนผม15สิครับ
พี่มีเงินทอนไม่พอ
พี่ขับแท็กซี่พี่ก็ต้องเตรียมเงินทอนไว้ด้วยนะครับผมเจอบ่อยมากที่ชอบอ้างว่าไม่มีเงินทอน
อะไรกันแค่15 บาทต้องทอนด้วยเหรอ
จะ5 บาท10 บาทหรือบาทเดียวก็ต้องทอนนะพี่
ถือไว้ทิปพี่แล้วกันผู้โดยสารคนอื่นก็ให้ทิปพี่อย่างนี้ทุกคนแหละ
นี่พี่ไม่ทอนเงินให้กับผู้โดยสารทุกคนเลยเหรอ
เงินเล็กน้อยจะขี้เหนียวไปทำไมพี่คิดค่าทิปเล็กน้อยเอง
ทิปมันคือความเต็มใจของคนไทยนะพี่ทำแบบนี้มันผิดกฎหมายรู้ไหมครับ
ผิดกฎหมายอะไรอย่ามามั่ว
กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนตามพรบรถยนต์ถ้าผู้ใดเรียกเก็บเงินผู้โดยสารเกินกว่าที่กำหนดมีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท
ปรับ 5,000 เลยเหรอมั่วหรือเปล่าแกเอาอะไรมาพูด
ชัวร์ครับพี่ผมเรียนกฎหมายนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเงินทอนฉันล่ะ
ผมไม่มีเศษเลยครับป้า
เฮ้ยพี่ค่าแท็กซี่แค่130เองนะหนูให้ไปตั้ง200อะเงินทอนอีกตั้ง70พี่จะไม่ทอนเลยเหรอ
เงินแค่70จะให้ทอนอีกเหรอ
ตั้ง70ไม่ใช่แค่70
ป้าอย่างงกไปหน่อยเลยแค่70เองถือว่าทิปผมละกันผู้โดยสารคนอื่นเขาให้ทิปผมแบบนี้ทุกคนแหละ
เอ๊ะนี่พี่ไม่ทอนเงินผู้โดยสารทุกคนเลยเหรอคะ
ก็เขาให้ผมอ่ะ
ผู้โดยสารเหล่านั้นน่ะเขาให้พี่หรือว่าพี่ตั้งใจไม่ทอนเขา
เศษเงินเล็กน้อยพวกคุณจะขี้เหนียวไปถึงไหนงกจริงๆเลย
เฮ้ยพี่มันจะเกินไปปะเนี่ย
ทิปอะมันเป็นความเต็มใจของคนให้ทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะครับพี่
อ้าวแล้วนี่ใครอีกเนี่ย
เนี่ยพี่แชมป์ลูกชายฉันเองเรียนกฎหมาย
กฎหมายไม่มีหรอกแบบนี้
กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนตามพรบรถยนต์ถ้าผู้ใดเรียกเก็บเงินผู้โดยสารเกินกว่าที่กำหนดมีโทษปรับไม่เกิน 5,000 นะครับ
พี่จะทอน70ที่นี่หรือจะไปจ่าย 5,000 ที่โรงพักคะจะทอนฉันได้หรือยัง
ไป70
แค่เนี้ย เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งเมื่อกี้ตาว่าไม่ครบ70นะใช่70เหรอคะเมื่อกี้เงินทอนอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้ไม่ใช่70เหรอมันปนกับเงินในกระเป๋าแล้วป้าก็ไม่ทันได้ดู
ฉันเห็นไหมเมื่อกี้ทอนมา70หรือเปล่าครบไหม
ผมก็ไม่ทันสังเกตอะแม่เมื่อกี้ใครดูทันบ้างครับว่าทอนเงินครบ70หรือเปล่า